Yes Yes Birdie โอ้โห ดูสิครับเนี่ย สนามกอล์ฟเนี่ยนะครับ มีน้ำตกด้วยครับคุณผู้ชมครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มาตีกอล์ฟแล้วก็มีน้ำตกที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง Four Four สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ Mission to the Pros by อาจารย์คริส หลุมสี่พาสามครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากนะครับ ทีขาวก็จะไม่ต้องข้ามน้ำแต่ถ้าทีน้ำเงินทีดำก็จะฮู้ ยิ่งทีดำเนี่ยโอ้โห มึงตีอะไรกันเนี่ยพวกโปรเนี่ย พูดจาไม่น่ารักไม่ให้เกียรติกันเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าผู้พี่ๆโปรเขาตีได้ไงครับต้องตีข้ามน้ำไปนะครับแต่อย่างที่เราบอกครับวันนี้ผมก็เป็นแค่มือสมัครเล่นคนหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยได้ซ้อมไม่ค่อยได้ตีอะไรนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะฮะแหมจะเสียตัวให้กับ Robinswood ทั้งทีเนี่ยก็ขอเบาๆก่อนอย่าเพิ่งจัดหนักจัดเต็มนะเดี๋ยวมันจะเจ็บนั่นเองครับเดี๋ยวจะโดนเยอะ วันนี้นะครับพาสามนะฮะก็หลุมสี่เป็น ระยะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลานะครับเราจะตีเหล็ก ผมจะตีเหล็กเจ็ดแล้วกันนะครับเพราะมันทวนลมนะครับ ก็ Titleist นะครับเขาเรียกว่า ที หนึ่งร้อย เอส นั่นเองนะครับ ก็ ไปยืนอยู่ใกล้ธงแบบนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ <laughs> แค่เรียกว่าเนี่ยประมาณสักเนี่ยไม่กี่สักสองสามฟุตก็จะ ได้เบอร์ดี้แล้วครับผมอันนี้ก็เป็นระยะไข่สั่นหรือเข่าสั่นหรือขาสั่นได้ทีเดียวนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยนะครับต้องสารภาพว่ามีติด top นิดนึงนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เขาเรียกว่ามาแบบโด่งที่สุดมันก็จะติดพุ่งๆ top top นิดนึงเพราะเหล็กที่เราตีก็เป็นเหล็กแบบของโปรนะเหล็ก Titleist ที หนึ่งร้อย เอส ก้าน เอ็กซ์ หนึ่งร้อยนะเว้ยตอนนี้ก็แค่อยู่ที่ว่าเราจะต้องเก็บเบอร์ดี้นั่นเองครับสิ่งที่เราจะต้องคิดนะครับเวลาเราเจออะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่คิดถึงเบอร์ดี้หรือไม่ใช่คิดถึงแบบการที่เราจะกลัวว่ามันจะไม่ลงนะครับเราก็แค่มีสตินะครับอยู่กับสิ่งที่เราจะต้องทำในปัจจุบันก็แค่โฟกัสที่ลายที่เราจะไปนะครับ เป้าหมายที่เราจะไปแล้วก็สุดท้ายก็คือเขาเรียกว่าสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นเองครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะยัดหลุมลงหรือเปล่านะครับ Yes! Yes! Birdie! Robinswood หลุม ห้า พาสี่นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วจากทีขาวประมาณ สี่ร้อย หลานั่นเองนะครับ หลุมนี้จะมีเอกลักษณ์ที่สวยงามนะที่ตรงนะตรงแฟร์เวย์นะครับ จะมีน้ำตัดนะครับ จะมีสะพานอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ตรงกรีนมีน้ำตกนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนะฮะ ซึ่งตอนนี้ทวนลมเต็มๆนะครับนะฮะก็ภาษาอังกฤษวรรคำก็คือ it's into the wind หรือ against the wind นั่นเองนะครับ ก็ผมจะตี driver นะครับกล่าวว่าเดี๋ยวเราตีไปทางขวาให้มัน fade fade หน่อยนะครับ ตี easy fade นะฮะไปอยู่ตรงขวาของแฟร์เวย์เพื่อจะได้เปิดนะฮะให้เห็นกรีนนั่นเองครับ โอเค มา เมื่อกี้ตี driver แบบ เหยาะๆนะครับตีให้มันแบบเหยาะเหยาะเหยาะเลยนะครับตีเหยาะก็เลยตีแบบอะไรก็ไม่รู้เหยาะแหยะนะครับ จะตีลูกแต่ละครั้งนะครับผมว่าสิ่งที่ผมเรียนรู้จากการเล่นกอล์ฟมานานคืออย่าตีเหยาะเลยครับ ถ้าจะตีสบายตีเบาๆได้อย่าตีตีเหยาะเพราะถ้าตีเหยาะปุ๊บวงมันก็จะผ่อนๆแล้วมันก็จะถอนๆแล้วมันก็จะอะไรก็ไม่รู้แล้วปัญหาคือตอนนี้ทวนลมเนี่ยนะฮะแรงมากนะครับ ก็เลยทำให้ผมนั้น เหลือระยะนะครับที่จะไปที่กรีนนั้นโคตรไกลนั่นเองครับรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้รู้งี้น่าจะตี driver แบบใส่เต็มๆนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับก็ ก็กอล์ฟก็เหมือนชีวิตนะครับรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เราก็จะมารู้ตอนที่มันอาจจะสายไปเสียแล้วแต่มันอาจจะไม่ได้สายไปเสียแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ต้องสามารถคิดได้ว่า กับการตีลูกไกลๆนั่นนะครับทวนลมแถมกรีนก็ยกเนี่ยมันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะทำคะแนนได้เหมือนกันนะครับลองดูครับ โอ้โหดูสิครับเนี่ยสนามกอล์ฟเนี่ยนะครับมีน้ำตกด้วยครับคุณผู้ชมครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มาตีกอล์ฟแล้วก็มีน้ำตกที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแบบนี้เลยทีเดียวนะครับตอนนี้เรานะเขาเรียกว่าตีมาถึงขนาดนี้แต่เป็นการพัตที่ไกลมากนะครับต้องทำให้ได้สองพัตเพื่อ save par ครับหลุมนี้นะครับหรือว่าตรงจุดนี้ลายเป็นขึ้นเนินแล้วจะกลับไปหักนะฮะลงเนินแล้วก็เลี้ยวซ้าย ค่อนข้างจะแรงที่หลุมนั่นเองนะครับ หลุมนี้ประมาณสามร้อยกว่าหลานะครับหลุมหกพาสี่สั้นๆแต่ก็ทวนลม จะแคบๆแล้วจะมีต้นไม้นะครับลองดูนะครับเราจะตี ที เอส ไอ สาม ก่อนนะครับแล้วค่อยตี แอล ที ดี เอ็กซ์ เป็นไม้สองครับ Four Four โอเคครับสองลูกนะครับ แอล ที ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ที เอส ไอ สาม นะครับก็ ตี draw นะครับ ก็ตีมาตามจุดที่เราอยากจะให้มันอยู่ก็คือระหว่างสองต้นอย่างที่เราได้พูดไปแล้วนะครับแต่อาจจะเขาเรียกว่า draw มากไปนิดนะครับมันก็เลยหักมาอยู่ใน rough นะครับแต่ก็จะเห็นได้นะครับว่า fairway ก็ค่อนข้างจะแคบอยู่แล้วแล้วก็มีต้นไม้มาตั้งไว้ทำไมนะครับใครเป็นคนคิดอ๋อดีไซเนอร์เขาเคยคิดนะฮะ ดังนั้นนะครับเราก็มาในตำแหน่งที่ดีแล้วเหมือนเดิมนะครับจะเห็นได้ว่าตำแหน่งของลูกนั้นก็คืออยู่ต่ำกว่าเท้านะครับก็ก็จะต้องมีการเล็งเผื่อนิดนึงนะครับ ป่ะลองดูครับว่าจะเป็นไงฮะ และเรื่องราวที่เราก็ไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ นะมันก็เรียกว่าบานออกไปทางขวาครับซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับกับการเล่นกอล์ฟเนี่ยนะฮะเราต้องมีการ compensate ก็คือต้องมีการชดเชยครับแต่คือถ้าเมื่อกี้เล็งไปที่ธง แล้วก็ไม่ได้มีการชดเชยก็เนี่ยแหละครับออกไปทางขวาไม่รู้ไปไหนนะฮะอาจจะไปทาง ข้ามกรีนนิดนึงครับไปลองดูครับ นี่แหละครับก็คือผลงานนะครับเมื่อกี้ผมถ้าพูดตรงฮะ โดนดีแล้วก็ลูกนั้นมาตรงครับผมแต่เพราะว่าลูกอยู่ต่ำกว่าเท้ามันก็เลยนั่นนะครับเขาเรียกว่ามีแนวโน้มที่จะไปตาม slope คือออกไปทางขวาอย่าลืมนะครับถ้าลูกอยู่ต่ำกว่าเท้าก็อาจจะต้องเผื่อซ้ายนิดนึงเพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะออกขวาแล้วถ้าลูกอยู่สูงกว่าเท้านั่นนะครับมันก็มีโอกาสที่มันจะนะเขาเรียกว่ากวาดแล้วก็ไปทางซ้ายนั่นเองนะครับ ระยะดีนะครับแต่ก็นะฮะก็คือไม่ตรงแต่ก็เป็นการชิปที่ ไม่น่าจะพลาดนะครับกับพาแต่เหมือนเดิมครับระดับอย่างนี้ต้องเอาให้ chip in เท่านั้นนะครับ ว้าว โอเคครับพาครับผม
แม่ผ่านไป สาม หลุมเนี่ยนะครับที่ Robinswood ก็คือหลุม สี่ ห้า หกเนี่ยนะครับ ได้มา หนึ่งเบอร์ดี้แล้วก็ หนึ่งโบกี้แล้วก็ หนึ่งพาร์นั่นเองนะครับ ก็ไม่เลวไม่เลวครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันต่อนะครับ ที่ Robinswood หลุม เจ็ด แปด เก้า
Mission to the Pros by อาจารย์คริส.